สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม สี่ บทที่ สิบสาม เรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ข้อที่ สิบสอง ข้อนี้โจทย์บอกว่า ตัวเก็บประจุ A และ B มีความจุ สอง ซี และ สาม ซี ตามลำดับเหมือนในรูปนะครับ เริ่มต้นไม่มีประจุไฟฟ้านำมาต่ออนุกรม และต่อกับความต่างศักย์เดลต้า V ดังรูป อัตราส่วนของพลังงานสะสม ที่เก็บไว้ในตัวเก็บประจุ A และ B มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูนะครับ ในที่นี้เราจะหาพลังงานสะสมนะครับ สมการพลังงานสะสมก่อนนะครับ อ่ะ สูตรก่อนนะ ผมเขียนสูตรก่อน สูตรก็คืออะไรครับ U เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง Q แล้วก็ V ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า U มีค่าเท่าไหร่ ก็ต้องรู้ว่า Q ที่ผ่าน A เท่าไหร่ V ผ่าน A เท่าไหร่นะครับ โอเคไหม หรือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง C V กำลังสอง ก็ต้องเป็น C ของ A หรือว่า V ของ A นะ หรือ หนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วน C ก็ต้องเป็น Q ที่ผ่าน A แล้วก็ C ของ A ในนี้เขาให้ สอง C มาถูกไหมครับ เราหา Q ก่อนก็ได้ วิธีการเราจะหา Q เราก็รวม C ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ งั้นผมหา Q ก่อนเนาะ หา Q จากอะไรครับ Q รวมมีค่าเท่ากับ C รวม V รวม โอเคไหม เราก็หา C รวมก่อนนะครับ แสดงว่า C รวมจะมีค่าเท่ากับ ซี เอ นะครับ คูณด้วย ซี บี หารด้วย ซี เอ บวก ซี บี นี่นะ ซี เอ ก็คือ สอง ซี คูณ สาม ซี หารด้วย สองบวกสาม ก็ได้ ห้า ซี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น C รวมมีค่าเท่ากับ หกส่วนห้าก็คือ หนึ่งจุดสอง C โอเคไหม เสร็จแล้วเราเอา C ที่ได้ไปหา Q นะครับ Q รวมก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง C คูณด้วย V รวมก็คือ เดลต้า V ดังนั้น Q ที่วิ่งเข้าไปในนี้นะครับ Q ที่ผ่าน A กับ Q ที่ผ่าน B เป็นไงกัน เท่ากันนะครับ ในที่นี้ Q รวมเท่ากับ คิว เอ แล้วก็เท่ากับ คิว บี โอเคนะครับ พอเป็นแบบนี้แล้ว อ่ะ โอเค งั้นเราหา U ที่อยู่ใน A และ B ได้แล้วครับ อ่ะ เรามาหา U กันนะครับ U A มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วน C ก็ต้องเป็น C ของ A เนาะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง Q ก็คือ หนึ่งจุดสอง C delta V หารด้วย ซี เอ ในที่นี้ก็คือ สอง C โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น ยู เอ มีค่าเท่ากับ ลืมกำลังสอง ศูนย์จุดสามหก นะครับ ผมก็จะได้ ศูนย์จุดสามหก โอเคไหม c กำลังสองตัดไปก็จะเป็น c delta v กำลังสอง อันนี้คือ u ของ a นะ ต่อมาถ้าเกิดเราหา u ของใครครับ u ของ b โอเคไหม u ของ b มีค่าเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสอง q กำลังสองเหมือนกันนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุดสอง c delta v ทั้งหมด กำลังสองหารด้วย สาม c นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองสี่ c delta v กำลังสอง เขาถามอัตราส่วนถูกไหมครับ อัตราส่วน A ต่อ B เพราะฉะนั้น ยู เอ ต่อ ยู บี เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จับมันทำไงกันครับ จับมันหารกันเนาะ เพราะฉะนั้น ยู เอ ต่อ U อะไรครับ ยู บี เป็นเท่าไหร่ล่ะ เราดูในตัวเลขเราก็จะรู้แล้วนะครับ ว่า ยู เอ หาร ยู บี มีค่าเท่ากับ สามต่อสอง โอเคไหม อันนี้คือคำตอบ อันนี้คือผมค่อยๆทำนะครับ เผื่อน้องๆจะสับสนว่าเฮ้ยทำยังไง กับอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวผมสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้มันง่ายกว่านี้ โดยไม่ต้องหารายละเอียดพวกนี้ นะครับ งั้นผมขอลบนะ ผมขอลบ อ่ะ ผมขอลบ สมการเหมือนเดิมเลยครับ แต่เราไม่ต้องไปหา Q หาอะไรเลย ไม่ต้องไปหาแต่ละตัว ก็คืออะไรครับ ถ้าเกิด ยู เอ ก็ต้องเป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนสอง คิว เอ วี เอ เพราะนี้เขาถามอัตราส่วน ยู บี ล่ะครับ ก็ต้องเป็น หนึ่งส่วนสอง คิว บี วี บี โอเคไหม จากที่เราสังเกตในรูปเราจะพบว่าอนุกรม ถูกไหมครับ อนุกรม Q เท่ากัน เห็นไหม เมื่อ Q เท่ากัน เราเอาสองตัวนี้หารกัน สองตัวนี้หารกันเนาะ เราจะได้เป็น ยู เอ ส่วน ยู บี มีค่าเท่ากับอะไรครับ เหลือแค่ วี เอ ส่วน วี บี โอเคปะ แล้ว วี เอ ส่วน วี บี V ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ คิว เอ ส่วน ซี เอ หารด้วยอะไรครับ คิว บี ส่วน ซี บี หรือ คิว เอ ส่วน ซี เอ คูณด้วย ซี บี ส่วน คิว บี Q กับ Q ตัดกันนะครับ เพราะมันเท่ากัน เราจะได้ ซี บี ส่วน ซี เอ เสร็จแล้วครับ สาม ซี ส่วน สอง ซี ตัดตัดตอบ สามส่วนสอง เสร็จเรียบร้อยครับผม แบบนี้ก็จะง่ายหน่อย ถูกไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องคิดเลขออกมาแบบแบบแรก